มามาคิวแรกของกูฮะ first kill first kill มาเลย
เสียงเหี้ยอะไรอะ
ฮะ มึงไม่เห็นรูจริงๆเหรอกูเจาะรูไว้อะไอ้ควาย
ห้องนี้เต็มเลยดิ
ข้างนอกนี่มีตัวหนึ่ง มิวมิวเพิ่งมาตั้งตั้งไอ้เครื่องไอ้สัตว์
มัน <laughs> มันจะมีห้องที่ขึ้นไปไอ้ตรงห้องที่เราสามารถเจาะรูไปข้างล่างได้พี่ มันจะมีบันไดที่แบบขึ้นแบบง่ายๆอยู่
เออบอม เฮียบอมทางไหนวะเฮียลืม
มนุษย์นักสปอนคิวมากเลย
ที่เรามี เอ วี ที ป่ะ
ไม่มี
อ๋อโดนไฟช็อตโดนไฟช็อต
เออ
เข้าไม่ได้
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะเพิ่งยิงนะใครยิงหน้าต่างไว้อะ
เข้าไม่ได้ นี่เดี๋ยวกูโดนฮะ เคลียร์ อันนี้มีเลเซอร์ ห้องนี้เคลียร์เล่นได้ห้องนี้ไม่มีอะไรพี่ไอเดี๋ยวผมเช็คให้พี่เองไม่มีห้องนี้ก็มี ใช่ไหมห้องนี้เคลียร์ไม่มีไม่มีเลยพี่ไอเล่นได้เล่นได้เลย มันจะมีอีกทีก็คือไอห้องเนี้ยไอห้องอ้อ ตัด ตก
เออไอ้เหี้ยเข้าห้องกันสองพ่อ
อ้าวห้องเรามีสี่คนเหรอ
ใช่ล่ะเรามีสี่เหรอเนี่ย
สบายสบายว่าวะสี่คนก็
โอ้แช่ โอ้ยดิง
เฮียอะไรวะ เสียงเฮียอะไรอะ
มันเอารถรถใหญ่อะ
แรมแรมตัวแรมตัวแรมมันเอารถถังมาไถ
ตาย
เฮ้ยแล้วไอ้รูนี่กูยังอยู่อยู่ไหม
อาสฟิกาชิตาบอกดีมา
อุ้ยกูโดนปิงเหรอ กูโดนปิงได้ไง
ข้างล่างอ่ะเออตรงบันไดแหละสองตัวอีกตัวหนึงอีกตัวหนึง ตัวโล่ตัวโล่มันถือโล่มันถือโล่
โอ้โหเหรอเอ้ยได้ยินเสียง
มันเป็นไอตัวฟิวอ่ะตัวฟิวที่มันใช้โล่อ่ะ
ได้ยินเสียง
เข้าอยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในแล้ว หน้าอยู่ตาเลย
มาเดะมาเดะมาเดะ เฮ้ยกระสุนกูหมดเว้ย
และคือและคือยูตะตายปุ๊บดิ้งมาพอดีอะ
<laughs> ไอ้เฮีย มัน timing ว่ะเพื่อน กูพยายามละ
ไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดพอดีกูใส่หมด ห้องมันอยู่ไหนอะไอ้เหี้ย
กล้องยิงมาแล้วอะ
อ๋อแต่ว่าถ้ามันถ้ามันโดนยิงโดนยิงหนึ่งตัวตายก็คือถือว่าถือว่าตายเลยถูกไหม
โอเค เป็นไงเดี๋ยว
ใช่พี่
โอ๊ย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 อะไรอะไรอะไร
เอาเลยเหรอ
มันเจาะรูไว้นะ
ยิงแฟลชไปหนึ่งดอก
อุ้ยที่อะไรอ่ะมีดเฮ้ย อยู่อยู่อยู่ขวามือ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 
ด็อกโล ด็อกตาย
ดูมึงเล่นง่ายอย่าง
ขวามือใกล้ตัวหนึ่งนะ ฟอร์ด
เออแฟดไปละโดน
ตายแล้วเหรอ
เออไม่หมายถึงว่าโดนแฟดกู
อ๋อ ใครใครใครมีสโมกบ้างอะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีนะ โอ้ยไม่ต้องมีแล้วมั้ง
ใกล้ผมพี่นอนใต้โต๊ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แปดกากไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยสะบัดไอ้เหี้ยสะบัดเมาส์ไม่โดน
อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่ mark หนึ่ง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 
ผิดเอ่อ
mark หนึ่ง
เอ่อกูโดนแฟดแป๊บนึงนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
วางให้
ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย ขอบคุณครับ
เอาแฟด
แฟดเอือขาว
อืมไปวางโดนเลย
เหี้ยอะไรกันเนี่ยเหี้ยเลย วางดิวางดิใครมี
วาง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 
อยู่ตับไปมองอยู่ตับไปมอง
ที่จะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เออวางนั่นแหละ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูพี่ดูตรงเลขหนึ่งให้ เฮ้ยมันมาแล้ว
มาน่ะ
เออนั่นแหละ
ยา easy ป่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อมันโดดขึ้นมา
ใช่พี่มันโดดขึ้นมาผมเสียงเฮี้ยแล้ววะผมแบบ <laughs> เฮี้ยโคตรน่ากลัว <laughs> สี่ห้าว่ะ
เอ้าเหี้ย ที่ฟังไม่โคตรโหดยิงไม่โดนเลย ไม่เลงเลยจัดระยะไกล
ขอให้ดีรอเฮียอะไรเต็มเลยทุกคน ใครมันทำรูวะ
บันไดเหรอ
ตรงเอบีเลยอ่ะ
ทุบเลยพี่ทุบทุบละซองอะ
เต็มเลยระวังโดนนะ โดนอันนั้น
ต้องต้องฝั่งนี้หน่อยดิเออ
โอ้ fuck
ไม่เห็นพี่
อุ้ยโอ้โหเข้ามาแล้วถามจริง เดินอยู่ในไซต์น่ะไอ้เหี้ย เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วนะ
Swapping mags.
อ่ะ
เอออยู่ที่ ไปดู นี่เหลืออยู่คนเดียวนะดิ
คาปะไอเฮียไอตัวที่มีดกูอ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
สวยหมด
อุ้ยอุ้ยตายหมด
หมดหมดเกลี้ยงเลย
เหี้ย อย่างหนูเลย
หาบอมเลยหาบอมเลยดิ้ง
ไอ้เหี้ยอะไรนะคือมีดทีเดียว
ตรงหน้าต่างตรงหน้าต่างข้างหลัง
หน้าต่างเหรอ
เออ
ว้าวว้าวว้าว
มีดไม่ make sense เลยอ่ะมีดมันไม่ make sense เลย damage เหี้ยอะไรอ่ะ พ่อมึงแล้วกูแล้วกูจะมีชุดเกราะทำเหี้ยอะไรอะเกมเหี้ยเนี่ยมีด
เออว่ะเอาว่ะล้มเหรอว่าเสียงเอื้ออย่างเงี้ย
โอ้ยมีโหสามตัวเลยมีสามตัวเอ้ยสองตัวนี่หว่าไลออนกับ
เหี้ย
โซโล่เออไม่สามตัว สามตัว
ตายว่ะเฮ้ยเอ้ย
ตัวเดียวกับกูเลย
เจ็บหนักล้มหนึ่งล้มหนึ่งเมื่อกี้
ตัวเดียวกับกูเลย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
อุ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้วนะ อยู่จากอยู่มาห้าเลย
โอ้พี่ไอโดน
โอ้โหสัตว์ระเบิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
อ่าแห้งอีกตัวหนึ่งไลออน
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เหมือนมีนะตะกี้กูได้ยินเสียงกึกกักเหมือนพลิกตัว
ห้องนี้เคลียร์ไหมปะ
ไม่ใครเจาะแล้วนะ
ว่าไง
เฮ้ยเห็นหัวควรนั่นแหละเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ยิงไม่ทันว่ะ
มีแฟนไหมอ่ะพี่แฟนให้หน่อย เข้าเนี่ย
ไม่มีดิ
มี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 
ไม่เอาละเข้ามาแล้ว
สูตรทางเดินนั่นอ่ะมีรีรีคูดอ่ะ
ไอ้ดิ้งระวัง อ่ะ
เจาะ
มันเลย
เจาะไม่ได้เจาะไม่ได้
ไม่นะฉันทำไงดีฉันทำอะไรไม่ได้ฉันก็อยู่ เดี๋ยวเช็คให้ อ๋อมีมิวต้องยิงทิ้งก่อน เออเดี๋ยวโดนให้ โอเคโอ้โหเต็มเลยดิมีระเบิดปะ
ไม่มีอะดิ
เฮ้ยกูโดนสแกน
กล้องข้างหลังฝากทุบกล้องให้หน่อย
เออขึ้นไม่ได้มีพิษด้วยเอาเอาพิษเอา อันนี้กูแปะ
ตรงนี้เลยอะ
มันจะได้ปะ เอ๊ะกูแปะ กูกูแปะไม่ได้นี่หว่า มีเหรอ
เออเออมีมี
บอกไว้นะบอกไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยออกมาข้างหน้ากูแล้ว อยู่ตรงนี้หมดเลยสองตัว
ตรงไหนวะพี่ ในห้องโอเค
ข้างในอยู่ตาซ้ายอยู่ตาซ้าย ซ้ายอีก อ้าวไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มันอยู่ห้องเนี้ย
ไอ้ที่มันมีฟาเวล่ากูกลัวโดนผีไหม
ห้องห้องห้องตรงเราไม่มีเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปดิพี่โอ
เรียบร้อย
นี่ไง
้
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
กูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไอ้สัตว์
มันนอนอยู่มันนอนอยู่นอนอยู่ซ้ายอ่ะ มันเห็นขา
เนี่ยนะ
มันเออมันดูเออมันดูตรงนั้นอ่ะ
มันมีคนเดินอ่ะไอ้เหี้ยชั้นเดียวกันกับกูเนี่ยไอ้ที่กูหลอนนะเนี่ย
เสียงตีนตัวเองว่ะพี่
ไม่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  ไฟดักไว้ก่อนเลย
ข้างหน้าเลย ข้างหน้าแคปิตอลเลยละ ข้างหน้า
อ่า
ไม่น่าแค่ปีเต่า
เออเออ ซ้ายอ่ะ ซ้ายเนี่ยอยู่ซ้ายเลย
อ๋อเพื่อน
easy ป่ะ
เพื่อนดิ้งแม่งเก็บหมดเลยวะ
ผมวางแผนไว้อย่างดีพี่มันมาปุ๊บกระเด็นเรียบร้อย
ยอด เอาเรื่อง
เอ้ยเกมพี่นี่
แน่นอน
สมแล้ว
มันเล่นยากอ่ะ
ที่เป็น no match no match ตัวนี้เป็นของคุณนะ no match ที่เด้งเอวหวานๆตัวนี้เป็นของคุณเสมอ
เกมนี่เล่นยาก